ให้จำอายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบอกคือต่อไปหลายกว่านั้น ให้เจ้าพ่อทาง ใหม่ หักเพิ่นสา เดินนางมือนี้เบิ่นหน้าที่ของอาย ส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่มา บ่แม่นอาย
นี่ครับมีเบส เบสเอ่อ แปดใบครับ มีเสียงกลาง นะครับนี่กับบรรยากาศช่วงงานครับ อ่า อยู่อยู่ไสครับลืมลืมถามอยู่ไสเนี่ยครับสีขอรภูมิ
พิกัดหม้องนี้บ่ครับตำบลผักไหมครับบ้านผักไหม
นะครับ
ตำบลผักไหม
ครับ
อำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์
ครับ
แอมห่างมาหาได้เลยนะครับ
เมียนครับ แอมห่างแอมเสียก็ซ่อมได้อยู่ครับแต่ว่าซ่อมได้แต่แอมบ้านๆแอมเนียมๆเพิ่นก็บ่หาญซ่อมย่านของเพิ่นห่างกว่าเก่า
<laughs> สำได้บัด <laughs>
แอมเนียมก็บ่หาญซ่อมของเพิ่นดอก
วางสันติ มาละก่อนมึงไงฮะ เอาจัดไปมอนิเตอร์
เฝ้านอนคอยที่บางแคเก็บผ้าเก็บแพรและที่นอนมอนมอนมุงมุงรับเงินเดือนจากภาคเหนือจากกรุงไปตามบักหุงที่บ้านนาของเรา ผ้าผ้าห่มที่งาพื้นเดิมกระเป๋าใบเดิมให้มาแม่แม่แม่เรา
เขากล้องนะครับ เขากล้องนะครับ
ที่สัญญาจะกลับอีสานบ้านเฮาซื้อของจนเอาพ้นพ้นละมากลากไม้
เดี๋ยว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 มาพี่กันมาพี่กัน
มีคนมีคงปองไม้
ไปคลิปไปคลิป
อยู่แล้วนะถึงไม่มามีคนมีคนปองไม้อยู่แล้วนะถึงไม่มาบอกคอยท่าอยู่บางแค่สักคำหรือไปขี่รถบอมอยู่ว่าผลกู้ภัยน้องน้องไผ่อยู่บ้านอยู่บางแค่อ๋อจนแปะข้างเดินให้เหียบพ่อไม่เยี่ยมบางแค่เลยมีขั้นเป็นคืนภาพนี้ไอแน่บ่ยัง เมื่อมีรักจะนัดทำไม ให้น้องน้อยน้อยน้อยใจ แทบจะเป็นบ้าคลั่งหลอกกันจริงเพราะไว้สิ่งคนดังหลอกกันเห็นยังบันไดยังขึ้นมา เฝ้านอนคอยที่บาง แค่มันช้ำช้ำช้ำดวงแดงรอตั้งหลายสัปดาห์พี่นัดน้องจะกลับเลืองนกทาและตายแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับ ลองลิงลองลิงลิงลิงมึงก่อนลองลิงไอ้
เนี่ยครับ ลิง
ลิงใส่กับตู้น้อยๆข้างล่างมันสิเข้ากันได้บ่หรือคนละเฟสบ่
เอาบ่เป็นหยังครับเปิดรถ
มันสิถือเฟสกันบ่
ให้ผมเฮ็ดให้ก็ได้เด้
อ่าลองครับ เสียบแล้วลิงแล้ว
โอ้
พนักงานทดสอบทดสอบยัง
เสีย รวมฟังสิเมื่อบาน สิเมื่อ บาน
แอมขาดบ่
ตู้น้อยป่ะครับ
บ่ดังตัวหนึ่งเด่น
อ่านว่าบ่ดัง
สัญญาณบ่เข้า
เอาสิเดี๋ยวผมเฮ็ดให้เอาเอา
สัญญาณ
เอามาเสียบช่อง ช่องหาช่องหกครับ
สายนี่บ่ดีเลยสายลิงบ่ดี
สายสายพอดีบ่
สลับขางมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเสียบหาหกครับ
มันเป็นเอ็ก
ตู้หน่อยไหม
แอล อาร์ มีบ่
นี่ป่ะ
สลับใส่อีกทางนึงมึง
มี มีเอ็ก แอล อาร์ บ่ แจ็ค
เอานี่แม่นี่แม่
นั่นล่ะ
เอาเสียบหาหกครับเสียบออกจากคอดไหม
ต่อตรงเลยบ่
เสียบออกจากคอดไหมเดี๋ยวผมเฮ็ดให้
อ๋อ เพิ่นสิเพิ่นสิดีเลย์ให้เพิ่นสิ
บ่มีบัตรบ่มีแจ็ค
<laughs> บ่ครับ <laughs> ตี มีป่ะครับมีป่ะ
บ่มีแจ็คครับ
นี่ได้เอาแจ็คไม่นี่ก็ได้เอาบ่แม่นป่ะ
แจ็คไม่
เอกว่าไป
บ่ได้เอามาเผื่อดิ
นี่ว่าตัวผู้
จ๊อบ
แจ็คบ่ได้เอามาเพีย
จ๊อบจ๊อบมีแจ็คไหม
แจ็คตัวก็ได้เด้อ มีป่ะมีป่ะ
แจ็คบ่ได้เอามาเผื่อ
เข็มจุดเทียนบูชาที่ทานพะเล่ม
อ่าฟังเสียงก่อนครับ
ไม่มีวี่แววว่าเอา แวว หัวใจเฮียลังเป็นแหล่งหัวใจเฮียลังเป็นแหล่งเที่ยวให้เก็บไว้แน่ยาให้ไฟยืมตอนเด็ดแท้ใจน้องแม่นได้เดียวยาให้เบี้ยวคือหน่อยบักแตงหัวใจแพงข้ามันเป็นลานเฮียลงห่านขายก๋วยเตี๋ยวผิดตั้งแต่เมื่อนั้นจำไว้แน่เด้อ กลับจากฟันแข้งเรือหัวใจน้องเฮียที่มุกดาหาร
มามามาครับ
มา
พูดคุยกันนะครับ อ่าอันนี้คือ ไอ้ช่างประจำทีมงานมันแบบ
แม่นครับแต่ว่าก็บ่ค่อยได้อยู่ดูแลเพิ่นปานใดดอก
<laughs> เตะ
หลายแต่มาเมาน้ำเพิ่น
อ๋อมิตรมาเมา
มาตูด
เออ
ไฟตูด
มามาเข้าบอกถึงเครื่องนี้ครับมันมีอย่างแน่นี่ครับ
โอ้อันนี้เป็นอ่าโลเยนของประดิษฐ์เจริญเนาะที่แปดร้อยสเปคเพิ่นก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าวัตต์ต่อขัง
ครับ ครับ
ถ้าจำบ่ผิดนะครับ
ร้อยหกสิบห้าวัตต์
อ่าอันนี้อันนี้
บัดนี้
S S พันสอง
อ่า
อันนี้เป็นเป็นเป็นรุ่น
เอส
รุ่นหลังนะครับ อันนี้เป็นรุ่นรุ่นก้อนๆอ่ามันผิดกัน
อ๋อมันหนาบ่คือกัน แต่ข้างในคือกันป่ะครับ
ใส่ในคือกันผิดกันแค่โฉมตัวนี้ในสเปคเพิ่นค่ะจำบ่ผิดก็ราวๆสองร้อย
อ่า
สองร้อยกว่าวัตต์นี่แหละครับสองร้อยหกสิบห้าหรือสองร้อยเจ็ดสิบห้านี่แหละ
อ๋อ ครับ
ต่อข้างสิบแปดโอห์มนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นแอมป์ที่หน้าเพิ่นประกอบไว้เป็นแอมป์ วงจรของเอียงก็เอ่อ
ครับ
อืมแอมเฟสเออบริษัทของแอมเฟสเนาะบริษัทแอมเฟสครับเป็น
แอมเฟส อ๋อ
เป็นวงจร N channel นะครับเป็น N N channel เป็นเฟสเบอร์เดียวว่าท่านเดาะ
ครับ อ่า
ตัวนี้เป็นเบอร์คู่ เบอร์คู่
อ่า
เค สองสองหนึ่งของฮิตาชิกับไอ เจ สามห้าสองนะครับผม
ครับ
เป็นแอมที่ผมเฮ็ดเป็น bridge ให้เพิ่นแล้วที่แรกเพิ่นเฮ็ดเป็นสเตอริโอแหละพอดีมัน เจ้าของผู้ดูแลเพิ่นว่ามันบ่คักน้ำใจปานใด
อืม
เดี๋ยวมาแก้เพิ่นเป็น bridge แล้วนะครับ เป็น bridge
เฮ็ดเป็นบิตไหม
เป็น bridge อันนี้ก็เป็น bridge แล้วนะครับ
ข้างล่างก็เป็นบิต
เป็น bridge ไฟเลี้ยงเพิ่นต่ำนะครับไฟเลี้ยงอยู่ที่ เอ ซี ห้าสิบนะครับ เอ ซี ห้าสิบแต่หม้อแปลงกันลูกใหญ่พอสมควรอยู่
ห้าสิบ โอ้
บัดที่นี่วัตต์มันมันน้อยผมก็เลยเฮ็ด bridge ให้เรา
โอ้
พอได้ใส่
ได้กะตึบตึบ
ก็ใครเนี่ยขึ้นกว่าเก่าหั่นล่ะ
ขากางเกงยิบยับยิบยับอยู่
แม่นอยู่เจ้าของก็เมาเนี่ยแหละเวลาเฮ็ดก็ได้ยามบอกก็เมาอยู่ได้นี่
เดี๋ยว ฮะมิกมิก
mix เป็น modify เนาะ modify เอ็ม
modify
สิบหก ดี เอส พี นะครับ อันนี้ก็
อ๋อ
พาเพิ่นไปซื้ออยู่ศรีเกษพุ่นละ
อ๋อ
เพิ่นก็ใส่มาหลายปีละหกเจ็ดปีละมั้งเนาะแม่นบ่ทางจอยเจ็ดเจ็ดปีแปดปีนะครับ
อ่า
ก็บ่ค่อยมีปัญหาอิหยังดอก เพราะว่าเพิ่นก็ใส่แค่งาน
อ่า
อ่านำหมู่บ้านเนาะงานงาน
ครับ
งานพื้นบ้านเนาะบ่บ่ได้ บ่ได้ไปใส่ในงานคอนเสิร์ตอิหยังมากมายใส่แค่นำบ้านงานพิธีการ
อ๋อ โอ้เสเอาไว้หาเงินโดยเฉพาะ
เล็กๆน้อยๆ เครื่องหาเงินได้นี่
<laughs> เพื่อหาเงินเรามีเพื่อโชว์
เอาว่าก็เจ้าของเครื่องมาเนี่ยผมบ่เป็นเจ้าของเครื่องนะ
ได้ได้เจ้าของเครื่องโอ้ มาไหมครับมาอันใด
เฮ้ยยังเจ้าของเครื่องมูจักเจ้าของเครื่องบ่ได้บ่ค่อยได้เฝ้า <laughs> มีแต่น้องเฝ้าเนาะ
เดี๋ยว
อืมมีแต่น้อง
ฟังได้ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะครับนี่พวกนี้ล่ะอีคิวใส่ยังครับแต่เก่านี่ครับ
ขี้ก็ใส่ตัวนี้นะครับผม modify นะครับใส่ตัวนี้นะครับ
ไอ อันนี้ใส่คัดยังนี่ครับ
ตัวนี้ตอนแรกเอามาแยกไอ้ ไอ้มอนิเตอร์ครับตัวนี้เอาแยกมอนิเตอร์ว่ามันบ่อันนั้นก็เลย
อ๋อมอนิเตอร์
สื่อว่าแยกออกนะครับ
อ๋อ
แต่ตัวนี้มันใส่ชุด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 หนาเออใส่พี่ใส่พี่ตัวนี้ก็ใส่แยกมอนิเตอร์ไว้จังซี่นะ
มันบละเอียด อันนี้ก็ ใส่พี เอ พี เอ อ่านี่คือร่องรอยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่
<laughs> ร่องรอย
ช่างโบดบ่ได้ใส่แล้วมันบ่
ไม่ได้ใส่แล้วครับ
โอ้หมดหน้าที่ของเขาแล้ว
แม่นครับ
เหลือ
ต่อ
เจ้าไปยังครับเจ้าไปยังครับ
คนใส่อย่างเดียว
เจ้าไปยังครับ
เขาว่า มันมันมันเปลี่ยนสภาพเป็นเครื่องดื่มได้ได้นี่
<laughs>
เปลี่ยนสภาพเป็นเครื่องดื่ม
เดี๋ยวว่าไม่เคยดู
เออเดี๋ยวสิมี หมอดึงไฟ
ครับบอลดู
พาเบิ้งตู้นะครับเดี๋ยวเบิ้งตู้ครับ
หมดแล้วแต่ของเพิ่นหมดแล้วตู่นั่นแหละแต่ของเพิ่นแล้วยืดอยู่นะ
เสร็จละ
ตู้เบียดเพิ่นหมดแล้ว
โอ้ตู้บ่
นี่แหละตู้เบียด
มามาครับตู้คือ ไอ้แฮน่าสะเทือน
รุ่นนี้บ่
แฮน่าสะเทือน
รุ่นนี้ไข่ไก่แตกมาหลายหน่วยเลยเด้อนี่ เพราะว่าไก่ไก่มันไปไข่ใส่ล่ะเจ้าของเพิ่นบ่ฮู้นะมันยกไข่ไข่แตก
อ๋อ อันนี้คือ ไอ้เพิ่นใส่มาโดนแล้วมันมันครับเขา
ผมเฮ็ดให้แล้วล่ะเจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปีละ
เจ็ดปีแล้วก็เฮ็ดไปตามภาษาแล้วครับตู้
เขาเอิ้นสูตรหยังครับโอ้ยยังสภาพนี่คือเก่าอยู่
เจ็ดปีแล้วเพิ่นก็รักษาดีอยู่เพิ่น
อ๋อ
อ่าเปิด หน้าฝนมันก็คุ้มนะครับก็เลย บ่เสียหายปานใด
อ๋อ
งานก็บ้านๆครับฝีมือมือใหม่ว่าซั่นต่อมือเก่านั่นล่ะแต่ว่าเฮ็ดใหม่ๆนะมือ
เออ เฮ็ดโดนแล้วเฮ็ดโดนแล้วนะ
มือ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 ก็เก่าๆนั่นล่ะแต่ว่า
ซุมื้อนี้ก็ เฮ้ยซุมื้อนี้เนียนวะ
ซุมื้อนี่ก็บ่ได้เฮ็ดครับเพราะว่าบ่มีผู้ซื้อ
<laughs> นี่
อ่าอันนี้ก็มีแต่งานผมนะครับที่ผมเฮ็ดมา
เพิ่นเพิ่นเอิ้นสูตรอีหยังครับ
ผมก็บ่แน่ใจคือกันว่าเพิ่นเอิ้น
บ่
แบนพาดอีหยังดอก
อันอันนี้เฮาเฮ็ด สูตรนี้ผมเห็นแต่โดนแล้วเด้
เขาใส่มาหลายแล้วล่ะตั้งแต่เจ็ดแปดปีผมเฮ็ดนำก้นเขาดอกผมบ่ได้คิดดอกว่ากันซื่อๆเนาะ
แม่น อ๋อครับ
ก็มามาเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆคือสัดส่วน ระหว่างห้องลำโพงกับห้อง
ฮะ เนี่ยดอกมันจะหอยอยู่นะ
ห้องเปิด ครับดอกหอย
เออ
ก็แนมๆเห็นเขามาก็เลยเฮ็ดนำก้นเขาซื่อๆดอกบ่ได้
อ๋อ
อิหยังมากมายดอกครับ
มันมัน มันเป็น มันเป็น เดี๋ยวนะห้องห้องมันบ่ได้ตันมันบ่ครับ ก็มีพอดลมอยู่เนาะ
มีมีพอร์ตอยู่ครับปกติไอ้ เจ้าเก่าเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็ปิดสนิทนั่นแหละ
อ๋อ
ครับ
มันสิลำ
แต่ฟังแล้วมันเพิ่นว่าบ่บ่ค่อยมักเพิ่นก็เลยให้ระบายนะ
อ๋อสิมีมีอัน ลิ้นทางออกมา
ครับ
ก็
เสียงเป็นจังไดครับจางบทฟังแล้ว
ดอก เอามันก็ดังอยู่มัน
อืมก็ดังแล้วเนาะ
หน้าแข้งดึบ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 อยู่ ขนาดขนาดแอมเฮาไอ้บ่ได้แพงคือเพิ่นนะ
ครับ
ขนาดเฮาใส่ของของที่มีมาหลายปีแล้วมันก็ยังดังม่วนอยู่ครับ นี่ครับใส่เสียงกลางไม่นะครับ
ถ้าไก่แตกมาหลายเลยนะครับ
<laughs>
เพราะว่าไก่มันไปไข่ทั้งในเพิ่นบ่ฮู้นะ
โอ้
<laughs> แตกมาหลายหน่วยแล้วเด้อ
เนี่ย เดี๋ยวผมย่างเบิ่งก่อนครับ นี่ครับมีเบส เบสเอ่อ แปดใบครับ มีเสียงกลาง นะครับนี่กับบรรยากาศช่วงงานครับ อ่า
หักสอง เฮา ถึงตอน อวสานเก็บกู้บ่ทัน ได้รางวัลตอบแทนเป็นน้ำตา ระเบิดเวลา เริ่มเดินมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าชายโอนในความเป็น เรายกให้เขาทีละน้อยไอ้วิ่งไขว่คว้าตามใจเจ้าคืน น้องกระบืนนี้ใส่เกียร์ถอย ได้แต่มองหักที่หลุดลอย รอถึงวันเลิกรา
เอาไม่ติบบ่ครับไม่ติบบ่ ไม่ติบบ่
ว่า